มาอยู่วัดปู่ศูนย์เจ็ดเนาะครับท่านผู้ชมสิมาตามแนวทางของปู่ศูนย์เจ็ดกันต่องวดเลยเนาะครับเนาะ
เอาชุดเต็มไปก่อนเนาะ
งวดที่แล้วสูตรเต็มสูตรของปู่ศูนย์เจ็ดก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะครับเนาะ
ครับผม
อืม
ต่องวดงวดที่เท่าไหร่ครับ
เออหวยมันนับบ่ได้ที่งวดเที่ยวใด
ว่างวดที่มาเนี่ยนะ
งวดที่ วันที่วันที่สิบหกสิงหานี่แหละ
บ่ครับโอ้ครับผม
อืม อืม
เอาชุดเต็มไปก่อน
ครับการวัฒการครับ
ก็ให้ FC ไปนะ
อันนี้คืออันนี้คือสูตรเต็มของปูเนาะเขาเขาตรงๆที่เก้าสี่
อาจารย์ ครับ
ปูเพิ่นจะปล่อยชุดเต็มกันนะครับผม
กับหนึ่งสี่ อันนี้คือเขาตรงๆ
ชุดเต็มนี่สามสิบสี่งวด งวดนี้จะเป็นงวดสามสิบห้า
ครับ
สามสิบ
โอ้
ชุดเต็มมาแล้วสามสิบสี่งวด
สามสิบห้างวด
สามสิบสี่งวด
อันนี้นี่งวด
งวดนี้เป็นงวดที่สามสิบห้า
จะเดินต่อวะ
มีมี
อ่ะ จะเดินดีหรือไม่
มันมีจักตัวครับอาจารย์
ยี่สิบห้าตัว
ยี่สิบห้าตัว
แต่ตัดดับออกเหลือยี่สิบ
อืม
ล่างอย่างเดียวเลย
ครับผม
ล่าง
ล่างอย่างเดียวบ่ขึ้นบนบ่กลับ
โอ้
ครับผม
อืม
โอเคครับ
เอาอาจารย์คือหันขางใส่คือปิ้งปลาแท้
ไหนปู่น้องรักเอาชุดเต็มก่อนชุดเต็มล่าง
ครับ ครับเอาสุดเต็มก่อนเอาเอาตารางบ่ครับ
ชุด หมดแล้วไอ้เขียนชุดเต็มมาหันล่างบน แต่ว่ามันมันจะเป็นมันส่วนมากมันจะเป็นเลขล่าง
ครับส่วนมากที่เขาเรียกล่างเนาะอาจารย์เนาะ
อืม
เอามันคือเข้าบนเข้าล่างอยู่ครับมันนึงเข้าตัวตรงความ
อืม
ลางเทื่อก็เขาทั้งบนทั้งล่าง
ตั้งเทื่อเขาทั้งบนทั้งล่าง แต่มัน
แต่ว่าที่แน่ๆคือล่าง
ชุดละ ชุดลักคือคือเป็นเลขล่าง วันที่สิบหก
ครับผม
เดือนแปดหกห้าชุดเต็มไปก่อน
ครับ
ชุดเต็ม
อ้าวอือฮึแต่ไม่สิเป็นคลิปเดียวทั้งเราใช่
ล่าง
มันเกี่ยวนี่มีพาเครื่องพวกโม่ตอนนี้
สองห้า สองหก สองเจ็ด สองเก้า สองหนึ่ง สามห้า สามหก สามเจ็ด สามเก้า
ครับผม
สามหนึ่ง สี่ห้า
สองห้าสองหกสองเจ็ดสองแปด
สี่หก สี่เจ็ด
เต็มสูตร
สี่เก้า
สูตรเต็ม
สี่หนึ่งส่วนมากจะเป็นเน้นล่าง
สองหกสองเจ็ดสองแปด
ครับ
อิหยัง
แต่ลงหมดมาทั้งบนทั้งล่างนะครับอาจารย์
สองหนึ่ง
อืมนำงวดมาทั้งบนทั้งล่าง
สองหกสองเจ็ดสองเก้าสอง
แต่ว่าเน้นที่เลขล่างบ่ต้องกลับ
ครับ โอ้ตรงๆเลย
อืม
ล่าง
แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดเก้า
สองหกสองเจ็ดสามเก้าสองหนึ่ง
แปดหนึ่ง ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งดับล่าง ดับ ดับเก้าตัดเก้าออกจะเหลือยี่สิบตัวในประกาศแดงจับ
จานห้อง
ตัดเก้าออกเหลือยี่สิบตัว
อืม
อืม
เอาละครับ ตัดแล้วพี่น้องจับตาดูให้ดีเด้อพี่น้องนะบัดนี้ ตัดตัวไหนออกตัวนั้น
มันดับมันดับ ดับเลขล่างยังบ่หลุด
ครับผม
นี่สูตรดับเฮ็ดง่ายๆ
อืม
ดับยังบ่หลุดงวดที่แล้วดับแปดดับล่างนะ
เออแม่น
อืมวันนี้ดับเก้า
ตัวนี้ดับเก่าบ่อาจารย์
อืม ดับเก้ามาชุดเต็มไปก่อน
ครับ เอาสมมุติว่าอาจารย์สิลองเด่นๆให้มึงจักนั่นนะครับอาจารย์
เด่นเด่นวะ
ครับผม
เดี๋ยวกันหา
เพื่อ
หาข้อมูลเก่า
ครับ
ไหนล่ะ
อืม
โอ้คนดับเก้าเจ็ดกับแปดตรงมาก
เด่น
ครับ
เด่นเด่นเด่น
อันนี้เป็นล่าง
เด่นก็ยังเป็น นี่ตัวเด่น
หนึ่งสามห้า
อืม
กะซุ่มติดบ่ติดสามบ่ติดหนึ่งติดสามที่หาก็ตัดได้ตัวครับอาจารย์
อืม
เอาตัดเลย เออเด่นเนี่ยหนึ่งสามห้านี่ ซุ่มซุ่มที่บ่ติดหนึ่งกับติดสามติดห้าสี่ห้า
ตัด
โอ้ติดห้าอยู่
อืม ตัดหลักหกออกหมดอะนะ
บ่ติดสาม
อืม
ติดสามจงไว้เนาะครับอาจารย์
อืม ที่บ่ที่บ่ติดสามกัน นี่
ครับ
นี่
อืม
นี่
ครับ
นี่
อืมที่เหลือหน่อยตัวลงสี่หกนี่เออสองเจ็ดนี่เออสองหกนี่ มันจะเหลือหน่อยลงกว่าเก่าได้บาทนี่เหลือเหลือบนหลายเดิ
อืม อืมเหลือบ่หลาย
ครับ
อืมถ้าเลขตัดเลขเด่นเอาเลขเด่นมาใส่
แม่นครับ
อืม
อืม
แล้วเลขเด่นเหลือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่า
เออสูบอยู่ครับ
เหลือสิบตัวได้บ่
เหลือหน่อยก็เก่า
ถือว่าหลายครับ ได้ว่าหลาย ลงทุนหลายโพดครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองเหลือสิบสองคู่
ครับ
ห้าสามห้า
อืม ยังตัดได้อยู่นี่ผมเบิ่งแล้ว
อืม
เขียนได้
สิ
สี่หกก็ตัด
ตัวนี้
เอ่อหนึ่งสี่สี่หนึ่งมันออกมือว่านนี่ก็ที่ตัดออกอยู่
โอ้ มาเบิ่งกะคัก ปาดตัดได้เห็นจะๆเลยบาด
สาม
อ่า
ตัวนี้ก็ตัดได้สี่หนึ่ง
ห้า สามห้าสี่ห้า
ครับมันออกแล้วเนาะ
อ่า
แปดห้า
เหลืออยู่สิบเอ็ดตัว
ศูนย์หนึ่งเสียก็ตัดออกไปซะ
สองหกจะตัด
สี่หนึ่งก็ตัดบ่ครับผม
สี่หกจะตัด
เออ
มันออกไปแล้วเนาะ
ออกไปแล้ว
ศูนย์หนึ่ง
ห้า
ศูนย์หนึ่งเผื่อเรียกพี่บามาออก
สามห้า
เหลืออยู่หนึ่งสองสามสี่ห้า
คือ
อันนี้บนดับเก้าบ่ครับ
หกเจ็ด แปดเก้า
สี่ห้า
ล่างดับเก้า
สิบ สิบเอ็ดเนาะเหลือสิบเอ็ดบ่
ล่างดับเก้า โอ้ อันนี้สูตรล่างบ่ครับนี่
หนึ่งสอง
อืม
สูตรล่างสูตรล่างเต็มสูตรตัดแล้วเหลือ
สามสี่ห้าหกเจ็ด
เต็มสูตร
ห้า
สิบหาง
แปดเก้าสิบ
โอ้ ตัดให้เห็นเลยบ่
อ่า
ตัวนี้
เอาเอาเด็กเรียนมาใส่ได้
ครับเรียกเรียนหนึ่งสามห้านี่
สามหนึ่งให้ตัด
อืม
สองหนึ่งไว้ตัดสองเก้า
เอาเด็กเรียนมาใส่หนึ่งสามห้า
ครับผม
ยังบ่สรุปเลยนี่ตัดก่อนวันแรก
แม่นครับ
สาม สามเจ็ด
เพราะเขามีเรียกเรียนเนาะครับอาจารย์เนาะหนึ่งสามห้านี่ก็คาดว่าจะมา
เออ
อันทั้งหมดเท่าไหร่ครับนี่เต็มสูตรนี่เต็มสูตรนี่
เจ็ดไม่ตัดตัดแต่สามเก้า
ยี่สิบห้าตัว
ยี่ห้ายี่ห้า
อืมพอตัดตัดเลขดับเลขเด่นออกแล้ว
สี่หกตัด
อืม
เอาเอาคัดเลขเด่นมาแล้วเหลืออยู่สิบเอ็ดชุด
ครับ
สองสาม
เหลือสิบเอ็ดชุดหนึ่งสองสาม
ยี่ห้าชุดยี่ยี่ห้าชุด
อืม
ล่างอย่างเดียว
ตัดออกแล้วเหลือสิบเอ็ดชุด
ครับ
สองหกสองหกสองเจ็ดสองเก้า
งวดนี้จะเป็นงวดที่สามสิบสี่สามสิบห้า
ตัด สี่หกสี่เจ็ดสี่เก้า
อืมสามสิบห้างวดแล้ว
สามเก้า
เขามานี่แต่งวดเมื่อกี้มันเขาทั้งหมดทั้งหลังเนาะ
อืม
แปดหกแปดเจ็ดแปด
อันนี้เขาตรงๆเลยป่ะครับอาจารย์
เอาตรงๆ
เก้า
ครับผม
ตัดศูนย์หกก็ตัดศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าตัดหมดตัวนี้
อืม
โอ้อันศูนย์หนึ่งบ่ตัดหรอครับ
ส่วนหนึ่งถ้าเผื่อเลขบาออก
โอ้
ว่าบ่ได้ได้
โอ้มันบ่มันบ่แน่บ่นอนเนาะครับ
ครับผม
เนาะ
เนาะ
เออ
มันบ่แน่บ่นอนเลยเนาะค่ะ
เออ
ตัวที่เหลือก็เหลือสามหกสามเจ็ดสามหนึ่งสองหนึ่ง
เด็กตัวตัวไหนข่อยบ่มักมันชอบออกอะ
สี่เอ้าสี่หนึ่งโอ้อันนี้ตัวกลับเนาะครับเนาะมันออกสิบสี่
อืม ตัดแล้ว
ตัดแล้ว
เอ้าตัดแล้วได้นี่เด้
นี่เด้
เอ้าบ่ได้ตัด เอ้าซั่นตัดแหน่ซั่น
เอ้า
จะเหลือสิบเอ็ดชุด
ก็บ่ตัดก็ได้ แต่ว่ามันว่ามันเด็กออกแล้วก็เลยตัดซื่อๆนี่ล่ะที่จริงแล้วมันก็มีในในเลขเด่นอยู่หนึ่งน่ะ
โอ้
อืม อืม
ก็เหลือแปดหนึ่ง
อืม
อืม
ครับเดี๋ยวสิเด้อเลข
สองห้าสามห้าสี่ห้า
อืม
นี่คือเลขเด่น
อืม
แปดห้า
หนึ่งสามห้านี่คือเลขติดล่าง
อืม
อย่างน้อยมาหนึ่งตัวแม่นบ่ครับอาจารย์
เออมาหนึ่งตัว
ครับผม
เลขเด่นนี่ที่หนึ่งสามห้า
อืม ล่าง
แม่น
มาแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
อืม ยังบ่สรุป อืม
ก็โค้งสุดท้าย
อืม รอโค้งสุดท้ายเทื่อหนึ่ง
โอ้ยอดไทยครั้งเลยนะอาจารย์
ยังบ่คักบ่คักดอก
ครับ
มันบ่ขาดดอก
เพอเด็กไงยังบ่ได้เนาะ
แต่ถือ อืมเพราะเลขมันก็ติดกันหลาย มันก็ตรงกันหลายกับสูตรนั่น มันก็ตรงกัน
ครับ
มันตรงกันกับสูตรเต็มมันก็ตรง
โอ้ โอ้ศูนย์หากับบ่ตัดศูนย์หากับบ่ตัด
มันตรงกันกับเลขนั่นมันก็ตรงกันเหลือตัวเดียวนี่แหละตัวเด่นเนี่ยเลขบาบาเนี่ยแหละ
ตัวก็เรียกเล่าที
มาเลขไทยเนี่ยแหละเนี่ย
ว่าโอ้
นี่แหละชุดนั่นเดี๋ยวชุดสรุปมันอยู่เป็นชุดนี้แหละนี่มันก็ตรงตัวนี้
ครับ
มันตรงมันมีเดือนนี่นี่มันเหลือตัวนี้เหลือแค่สองเหลือสามตัว นี่ นี่
อืม
ตรงกับชุดสรุปมีศูนย์หนึ่งแปดห้าศูนย์ห้าแค่นั้นแหละ
ครับก็มีแค่นี้เนาะครับอาจารย์เนาะ
อ่ามีแค่นี้แหละ
ครับขอกราบขอบคุณอาจารย์หลายๆด้วยครับ เด้อที่ให้แนวทางนะครับเนาะครับผม
ผู้ใดมักก็หาลอตเตอรี่ไว้
ครับ
อืม ของเจ้าเปียดหาหายไปใส่พญาพิษ
ข้างล่างนั่นค่ะหมู่เขียนบ่บ่หมดตาบ่ดี
อันนี้ครับ
เดินต่อไปที่ไปเลย
ส่วน ครับ ส่วนที่เหลือจากตัวตัดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะส่วนที่เหลือจากตัวตัด จะมีสามหกสามเจ็ดสามหนึ่งสองหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งสองห้าสามห้าสี่ห้าแปดห้าเนาะครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้ครับผมนี่ซุ่มที่เหลือเนาะครับเนาะ
ถ้าถ้าเน้นได้ก็ยังเน้นสามคู่นี่
ว่าเน้นตัวใดครับสามคู่ครับ
ศูนย์ห้าศูนย์
เน้นศูนย์ห้าศูนย์หนึ่ง
แปดห้า
แปดห้าอ๋อครับเน้นสามหางเนาะครับเนาะ
อืม
แต่ว่าตัวเน้นแล้วเนาะครับเนาะลางอย่างเดียวนี่
อืม เน้นได้
อันนี้ตัวเน้นเนาะครับเนาะ
อ่า
วงกลมไว้พร้อมเลย
อืม
FC ไปหาลอตเตอรี่ไว้
มันตรงกันอยู่สองสูตรมีตัวนี้แหละ
นั่นผู้เน้นนั้นบ่บัดนี้
อืม ปูเน้นให้แล้วบาทนี่
อืม
ปูเน้นให้เด้อพี่น้องเอ้ยเข้ามาจากงวดบ่ครับสามสิบตัวไหนครับ
สามสิบห้า
สามสามสิบสี่งวด
สามสิบสี่
สามสิบสี่งวดเอา
งวดนี้คืองวดสามสิบห้า
งวด งวด งวดที่สามสิบห้า
งวดที่สามสิบห้า
เขียนไว้ก็ได้จ้ะงวดที่สามสิบห้า
สามสิบสี่งวดยังไม่หลุด
เต็มสูตร อืม
อุ้ยบอกตั้งโดนบ่ได้กดกล่อง
โอ
นั่นเดี๋ย้ว
ยเจ้าของ
กระยอนกระยอนเลขคือบ่แลนเอา <laughs> แคปหน้าจอไว้เนาะครับ แคปหน้าจอไว้ครับผม ส่วนที่เหลือก็มี